สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนค่ะ พบกับครูปูในรายการภาษาไทยไม่จำกัด รายการที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ เพราะภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือ หรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ และวันนี้นะคะครูปูก็จะพาน้องๆไปเที่ยวจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งเป็นจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวที่ สามสิบ ของพยัญชนะไทย นั่นก็คือตัวพอค่ะ แต่จะเป็นจังหวัดอะไรนั้นครูปูบอกใบ้ให้ว่า เป็นจังหวัดที่เคยเป็นราชธานีเก่าของประเทศไทย หรือที่เราเรียกว่าเมืองกรุงเก่าคำตอบก็คือ พระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ น้องๆ คะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ครูปูมีคำใหม่จากพจนานุกรมคำใหม่ของราชบัณฑิตยสภา ซึ่งคำใหม่ก็คือคำที่อาจจะมีใช้เดิมอยู่แล้ว แต่นำมาสื่อสารในความหมายใหม่ หรือเป็นคำที่บัญญัติความหมายขึ้นใหม่ค่ะ วันนี้ครูปูจะพาน้องๆไปรู้จักคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะพอ นั่นก็คือคำว่า แพ้ตั้งแต่ในมุ้งค่ะ แพ้ตั้งแต่ในมุ้งใช้เป็นคำกริยา มีความหมายว่า แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้ลงแข่งขัน ตัวอย่างเช่น ถ้าใจเธอไม่สู้ เธอก็แพ้ตั้งแต่ในมุ้งแล้วค่ะ น้องๆ คะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เคยเป็นอดีตราชธานีของไทยมาถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีค่ะ เป็นเมืองที่มีแม่น้ำสามสายล้อมรอบ นั่นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรีค่ะ วันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปเรียนรู้เรื่องเล่าขานเส้นทางน้ำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่เช่นเดิมนะคะ ครูปูมีคำถามสามข้อมาเป็นเป้าหมายในการดูและฟัง เรามาดูคำถามด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง แม่น้ำที่ไหลมาบรรจบกันบริเวณหน้าวัดพนัญเชิง มีชื่อว่าอะไร คำถามข้อที่สอง คลองที่เป็นเส้นทางลัดของแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อไม่ให้ผ่านบริเวณวังน้ำวน มีชื่อว่าอะไร และคำถามข้อที่สาม การขุดคูคลองในเมืองให้น้ำผ่านมีประโยชน์อย่างไร น้องๆ คะ ตั้งใจดูและฟัง เราจะไปหาคำตอบด้วยกันในรายการไทยบันเทิงค่ะ
น้ำป่าสักไหลเป็นทางตรงแต่เชี่ยว ส่วนเจ้าพระยาคดเคี้ยวจากเหนือวกลงใต้ พ้องกับคำบอกเล่าของพระยาโบราณราชธานิน สมุหเทศาภิบาลในรัชกาลที่ห้า ใจความว่าแผ่นดินตรงที่ตั้งกรุงศรีอยุธยาแต่เดิมไม่ได้เป็นเกาะ แต่มีลักษณะคล้ายแหลม ยื่นจากทุ่งหันตรา จนถึงแนวแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลลงมาจากทิศเหนือ แล้วไหลวกลงเป็นแนวทางทิศใต้ที่หน้าวัดพนัญเชิงทำให้แผ่นดินคล้ายแหลมนี้มีแม่น้ำล้อมรอบสามด้าน เป็นคำพรรณนาภูมิสถานวัดพนัญเชิง และสื่อถึงอีกฟากตรงข้าม หรือตำบลสำเภาล่ม ตำนานส่วนหนึ่งเล่าว่าคนจีนที่ติดตามพระนางสร้อยดอกหมากเจาะท้องสำเภาตายตามพระนางที่กลั้นใจด้วยความน้อยพระทัยพระเจ้าสายน้ำผึ้งแต่เพราะกระแสน้ำเชี่ยวจึงพาเรือสำเภาไปล่มอีกฝั่งแม่น้ำ เล่าแทนตำนานชื่อวัดพระนางเชิงหรือวัดพนัญเชิง อีกสำนวนเป็นคำบอกเล่าชาวบ้านว่ายามใดน้ำแห้งจะเห็นซากเรือจมและยามน้ำหลากปรับตัวตามตรงกับบันทึกว่ามีเรือนแพเรียงรายนับจากหน้าวัดพนัญเชิงถึงวัดชัยวัฒนารามเป็นระยะทางเกือบสามกิโลเมตรและมีเรือนแพตามลำน้ำรายรอบพระนคร
เรือนแพ ตลาดน้ำเนี่ย เรือจากทางด้านเหนือเหนือของกรุงศรีอยุธยาไปก็จะขนถ่ายพวกสินค้าที่เป็นสินค้าที่อยู่ตอนในแผ่นดินพวก สินค้าที่มาจากป่าธรรมชาติต่างๆสินค้าที่เป็น พืชสมุนไพรหรือของป่าเนี่ยลงมา
เขากล่าวว่าเป็นตลาดใหญ่เลยนะครับเช่นชาวจีนคลองสวนภูก็จะมีไว้เหมือนกันก็คืออยู่ทางฝั่งวัดพนัญเชิงนะครับแล้วก็อีกชุมชนหนึ่งก็คือเป็นชุมชนหมู่บ้านชาวต่างประเทศนะครับซึ่งเข้ามาตั้งรกรากอาศัยอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็จะมีเช่นหมู่บ้านฮอลันดาหมู่บ้านโปรตุเกสหมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับก็จะอยู่ทางด้านล่างลงไปนะครับก็จะเป็นจุดบริเวณนี้นะครับส่วนถ้าเลยไปทางด้านนี้ก็จะเป็นชุมชนชาวจามครับแม้แต่เรือสำเภาที่ เข้ามาค้ามาขายเองเนี่ยก็มาจอดทอดสมอบริเวณนี้รวมถึงก็ยังมีกล่าวเอาไว้อีกว่าบริเวณเลยไปตรงแม่น้ำป่าสักตรงนี้ครับจะมีอู่สำเภาของหลวง รับซ่อมสำเภานะครับเป็นที่ซ่อมเรือสำเภายาเรือสำเภาอะไรต่างๆเหล่านี้
ปีใดนะคะที่น้ำหลากมาจากทางเหนือค่ะก็ยิ่งสะท้อนภาพนะคะของการเป็นพื้นที่รับน้ำและพักน้ำของอยุธยาค่ะด้วยสภาพภูมิศาสตร์นะคะที่นอกเกาะเมืองล้วนเต็มไปด้วยทุ่งค่ะทั้งทุ่งภูเขาทองทุ่งมะขามหย่องทุ่งแก้วทุ่งขวัญทุ่งบางปะอินบางบานนะคะแต่ละทุ่งก็ยังมีสายน้ำลำคลองที่เชื่อมต่อถึงกันนะคะเป็นทางเดินน้ำของอยุธยาก่อนที่จะลงไปถึงกรุงเทพหรือว่าออกทะเลค่ะซึ่งคนในอดีตก็จะศึกษาเส้นทางคูคลองเหล่านี้แหละค่ะเพื่อที่จะใช้ลัดเลาะนะคะอย่างน้อยค่ะก็เลี่ยงแม่น้ำสายใหญ่ที่มักจะไหลเชี่ยวในฤดูน้ำหลากค่ะ ชื่อบางกระจะปรากฏตั้งแต่สมัยอยุธยาและมีบันทึกถึงเส้นทางใจความว่าครั้นถึงฤดูลมสำเภาพัดเข้ามาในกรุงเป็นมรสุมเทศกาลพวกลูกค้าพาณิชย์สำเภาจีนและลูกค้าแขกสลุปลูกค้าฝรั่งกำปั่นเป็นพ่อค้าพาณิชย์คุมสำเภาสลุปกำปั่นแล่นเข้ามาทอดสมออยู่ท้ายคู อยู่ในคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมกล่าวถึงย่านที่อยู่ตามคลองและข้างคูสะท้อนความเป็นชุมชนนานาชาติมีมุสลิมอยู่ที่ปทาคูจามและคลองตะเคียนสายเดียวกับเส้นทางตามนิราศภูเขาทองที่สุนทรภู่แต่งว่าไม่เคยตายเขาบ่ายนาวาล่องเข้าในคลองตะเคียนให้โหยหาระยะย่านบ้านช่องในคลองมาล้วนภาษาพวกแขกตะนีอึง สื่อถึงทางลัดแม่น้ำว่าถูกใช้ในการเดินทางจนถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์
ในสมัยโบราณนะครับสมัยอยุธยาก็มีคลองสายหนึ่งชื่อว่าคลองตะเคียนนะครับปากคลองเนี่ยก็ อยู่ตรงบริเวณเลยวัดชัยไปทางทิศใต้นิดนึงนะครับแล้วก็ขุดเลาะ ตรงด้านล่างของเมืองอยุธยาไปไปโผล่อีกทีนึงก็คือแถวแถวเกาะเรียหรือว่าแถวแถวช่วงด้านล่างของหมู่บ้านโปรตุเกสซึ่งคลองตะเคียนเนี่ยก็มีประโยชน์ก็คือเป็นคลองที่ใช้ลัด แม่น้ำเจ้าพระยาตรงบริเวณป้อมเพชรนะครับผมตรงบริเวณที่เกิดวังน้ำวนนะครับผมถ้าเรือที่สัญจรผ่านไปผ่านมาถ้าเกิดไม่อยากจะผ่านตรงน้ำวนนั้นก็ใช้คลองตะเคียนลัด
ครับมีการขุดคูคลองในเมืองให้น้ำผ่าน นะนั่น เป็น เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอยุธยาถึงไม่โดนน้ำท่วมมา ตลอดเลย นะครับยกเว้นไอ้ข่าวปีห้าสี่ใหญ่ นะครับเพราะว่า เป็นทางน้ำผ่านได้ทั้งหมด นะฮะแล้วก็เป็นชัยภูมิที่เหมาะกับการที่จะตั้งเมือง จะป้องกันข้าศึกได้อะไรได้หลายๆอย่างกรุงเทพก็เหมือนกันลอกมาเป๊ะๆนะครับเรามีคลองหลอดมีคลองคูเมืองเดิมมีอะไรที่เป็นคลองภายในเหมือนกัน มีความเป็นเกาะเหมือนกันใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็มีชุมชนเรือนแพ
การศึกษาเชื่อมโยงถึงความเป็นคนเมืองน้ำพบว่าที่ราบภาคกลางที่เป็นที่ราบลุ่มเคยมีน้ำท่วมถึงปีละหกเดือนก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์ของไร่นาและพึ่งพาสายน้ำทำให้มีเรือและเรือนที่สอดคล้องกับการอยู่อาศัยตรงกับบันทึกการเดินทางจากบาทหลวงชาวฝรั่งเศสว่ามีเครือข่ายคูคลองแม่น้ำและเรือนแพล้ำลงไปในน้ำไกลถึงแปดช่วงอาคารหรือคาดว่ามีเรือนแพนับหมื่นหลังในบางกอกเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อนน้ำอ้อยจำจิตไทย พี บี เอส รายงาน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการไทยบันเทิง เราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องเล่าขานเส้นทางน้ำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และได้ไปเห็นบริเวณวังน้ำวน หน้าวัดพนัญเชิงกันมาแล้วนะคะ และจากคำถามสามข้อน้องๆได้คำตอบกันไหมคะ เรามาดูเฉลยด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งแม่น้ำสายใดที่ไหลผ่านบริเวณหน้าวัดพนัญเชิงคำตอบก็คือแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะดังคำกล่าวที่ว่าน้ำป่าสักไหลเป็นทางตรงแต่เชี่ยวส่วนเจ้าพระยาคดเคี้ยวจากเหนือวกลงใต้ค่ะ คำถามข้อที่สองคลองที่เป็นเส้นทางลัดของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไม่ต้องผ่านบริเวณวังน้ำวนมีชื่อว่าอะไรคำตอบก็คือคลองตะเคียนค่ะซึ่งเป็นเส้นทางสัญจรเพื่อไม่ต้องผ่านบริเวณวังน้ำวนนั่นเองค่ะ และคำถามข้อที่สามการขุดคูคลองในเมืองให้น้ำผ่านมีประโยชน์อย่างไรคำตอบก็คือเพื่อป้องกันน้ำท่วมและเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมแก่การตั้งเมืองเพื่อป้องกันข้าศึกศัตรูนั่นเองค่ะ น้องๆคะเกาะเมืองกรุงศรีอยุธยามีแม่น้ำล้อมรอบถึงสามสายซึ่งเป็นชัยภูมิที่สามารถป้องกันข้าศึกศัตรูได้คำว่าข้าศึกศัตรูเป็นคำซ้อนที่เกิดจากการรวมกันของคำว่าข้าศึกและศัตรูที่มีความหมายเหมือนกันนี่แหละค่ะเราจะเรียกว่าคำซ้อนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำซ้อนด้วยกันนะคะ คำซ้อนเป็นวิธีการสร้างคำแบบไทยที่เกิดจากการรวมกันของคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปที่มีความหมายเหมือนกันใกล้เคียงกันหรือตรงข้ามกันค่ะเมื่อมารวมกันแล้วความหมายไม่เปลี่ยนไปหรือความหมายชัดเจนขึ้นแบบนี้เราจะเรียกว่าคำซ้อนค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่าจิตใจเกิดจากการรวมกันของคำว่าจิตและคำว่าใจซึ่งสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันนั่นก็คือสิ่งที่ทำหน้าที่รู้คิดและนึกค่ะเมื่อรวมกันแล้วความหมายก็ไม่เปลี่ยนไปจากเดิมนั่นเองค่ะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะคำว่าเล็กน้อยเกิดจากการรวมกันของคำว่าเล็กมีความหมายว่าไม่โตกับคำว่าน้อยมีความหมายว่าไม่มากน้องๆคะเมื่อรวมกันแล้วได้เป็นคำว่าเล็กน้อยซึ่งมีความหมายไม่ต่างไปจากเดิมนั่นก็คือนิดหน่อยนั่นเองค่ะ น้องๆคะเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจเรื่องคำซ้อนครูปูมีเกมมาให้น้องๆหาคำซ้อนที่ซ่อนอยู่ในข้อความต่อไปนี้เรามาเล่นเกมด้วยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนรอคอยการประกาศผลการเรียนน้องๆคะคำใดเป็นคำซ้อนคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบก็คือรอคอยค่ะเกิดจากคำว่ารอรวมกับคำว่าคอยซึ่งมีความหมายเหมือนกันเมื่อรวมกันแล้วก็มีความหมายว่ามุ่งรออยู่นั่นเองค่ะ ข้อที่สอง บ้านหลังนี้ใหญ่โตจริงๆน้องๆคะคำใดเป็นคำซ้อนคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบก็คือใหญ่โตค่ะเกิดจากคำว่าใหญ่รวมกับคำว่าโตซึ่งมีความหมายเหมือนกันเมื่อรวมกันแล้วก็มีความหมายว่ามีขนาดใหญ่ค่ะ ข้อที่สาม แมวตัวนั้นวิ่งมาอย่างเร็วไว น้องๆ คะคำใดเป็นคำซ้อนคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ เร็วไวค่ะ เกิดจากคำว่าเร็ว รวมกับคำว่าไว ซึ่งก็มีความหมายเหมือนกัน เมื่อรวมกันแล้วก็มีความหมายว่า เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ เราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องคำซ้อนกันมาแล้วนะคะ และตอนนี้ครูปูก็จะพาน้องๆ ไปเที่ยวอยุธยากันต่อ เราจะไปวัดพนัญเชิงวรวิหาร ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปปางขัดสมาธิองค์ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอยุธยา เราจะไปเรียนรู้ประวัติความเป็นมาด้วยกันในรายการ Spirit of Asia ค่ะ
ไม่ไกลจากชุมชนชาวต่างชาติในสมัยอยุธยา บริเวณจุดบรรจบของสองแม่น้ำสำคัญของเมืองเป็นที่ตั้งของวัดพนัญเชิงวรวิหาร วัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาและมีโครงสร้างของอุโบสถคล้ายกับเก๋งจีน มีศาลเจ้าที่เก่าแก่บริเวณท่าน้ำ และพระพุทธรูปปางขัดสมาธิองค์ใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยา ชาวจีนที่ต้องจากบ้านเดินทางฝ่าฟันคลื่นลมมรสุมมาจากบ้านเกิด เมื่อเดินทางถึงจุดหมายก็จะช่วยกันสร้างศาลเจ้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ การรำลึกถึงบรรพบุรุษอยู่ตลอดชั่วชีวิตเป็นที่มาของความศรัทธาสูงสุดต่อบรรพชน ไม่ว่าพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหนไกลจากบ้านเกิดเพียงใดความเชื่อศรัทธาต่อเทพเจ้าและบุคคลที่เคารพยกย่องก็ติดตัวไปด้วยเสมอ เจิ้งเหอแม่ทัพนักสำรวจทางทะเล เป็นดั่งบรรพชนและเทพเจ้าที่คนจีนเคารพเลื่อมใสนับถือ คนจีนที่มาอยู่อยุธยากลุ่มหนึ่งไม่ได้เข้าวัดเข้าวาตามจารีตของพุทธศาสนา พวกเขาก็นำเอาความเชื่อศรัทธามาประสานกับประเพณีความเชื่อของท้องถิ่น วัดพนัญเชิงวรวิหารจึงถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดซัมปอกง ซึ่งไปพ้องกับชื่อของซันเป่า อันเป็นชื่อรองของเจิ้งเหอ รวมถึงพระพุทธไตรรัตนนายกหรือหลวงพ่อโตที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถหลังเดิมก็ยังเป็นที่นับถือเลื่อมใส ชาวจีนมักจะมาขอพรและเซ่นไหว้ราวกับว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นเทพเจ้าซัมปอกง บรรพบุรุษผู้เคยเป็นแม่ทัพขันทีผู้สำรวจทะเลคนแรกของโลก
คำถามที่บอกว่าเจิ้งเหอเคยเข้ามาถึงกรุงศรีอยุธยาไหมอันนี้ไม่ได้มีหลักฐานว่าตัวท่านเนี่ยได้เข้ามาถึงกรุงศรีอยุธยาแต่กองเรือของท่านเนี่ย ตามบันทึกเนี่ยได้มาถึงอาณาจักรเสียหลอก็คือในเวลานั้นก็คืออาณาจักรกรุงศรีอยุธยาเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องมีแม่ทัพในกองของกองเรือเจิ้งเหอเนี่ยน่าจะได้เข้าขึ้นมาฝั่งบริเวณ จอดเรือในแถบแม่น้ำเจ้าพระยาแถบหน้าวัดพนัญเชิง ในการที่กองจะมีแม่แม่ทัพในกองเนี่ยขึ้นมา มาติดต่อเจริญสัมพันธไมตรีกับราชจักรกรุงศรีอยุธยาในในเวลานั้นน่าจะได้มาทำการสักการะองค์หลวงพ่อโตองค์นี้ซึ่งมีมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ชาวจีนเองเนี่ยก็เลยซึ่งมีความเลื่อมใสศรัทธาต่อองค์องค์หลวงพ่อโตอยู่แล้วเนี่ยก็ได้กราบองค์หลวงพ่อโตเนี่ยเสมือนหนึ่งเป็นตัวแทนบรรพบุรุษของตนเองด้วยนะ
เมื่อสิ่งที่เคารพตั้งอยู่เป็นศูนย์กลางและศูนย์รวมจิตใจของชาวจีนผู้ไกลบ้าน พวกเขาจึงตั้งถิ่นฐานและทำมาค้าขายบริเวณนี้จนขยายเป็นชุมชนชาวจีนในอยุธยาสืบทอดมาจนเวลาล่วงมาจนถึงปัจจุบัน เราพบว่าบริเวณด้านทิศใต้ของวัดพนัญเชิงวรวิหารทางวัดได้บริจาคที่ดินให้พวกเขาเพื่อเป็นแผ่นดินสุดท้ายที่กบฝังร่างบรรพบุรุษของเขามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ในทุกปีจะมีงานประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาเรียกว่างานทิ้งกระจาดและเป็นสายสัมพันธ์ข้ามเวลาให้ลูกหลานชาวจีนได้มาเคารพกราบไหว้เชื้อสายต้นตระกูลของตนรวมถึงคนไทยเชื้อสายจีนที่สามารถย้อนรอยถึงที่มาของรากบรรพชนของตนอีกด้วย ใกล้กับวัดพนัญเชิงวรวิหารหากเป็นคนสมัยโบราณก็เพียงล่องเรือลงมา ถ้าเป็นทางถนนก็อาจจะต้องลัดเลาะเข้าซอยไม้ถึงที่ท่าน้ำแห่งนี้ ที่ไหนมีชุมชนชาวจีนที่นั่นคุณก็จะพบเห็นศาลเจ้าโดยเฉพาะใกล้ๆกับแม่น้ำซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเทพเจ้าคุ้มครองให้เดินทางปลอดภัย
บริเวณทั้งสองฝั่งนี้ไปจนกระทั่งถึงบางกระจะเนี่ยในพงศาวดารอาโทษในคำให้การขุนหลวงวัดประดู่เนี่ยระบุว่า เรือแพ ที่ค้าขายที่จอดกันอยู่เนี่ยมากถึง สองหมื่น เศษพันปลาย ทีนี้เมื่อเมื่อที่เราพูดถึงเรื่องของเจิ้งเหอถ้าสมมุติว่ากองเรือของเจิ้งเหอเข้ามาจริงเนี่ยก็เชื่อว่าก็คงจะมาจอดตั้งแต่แถวนี้เพราะว่ากลุ่มเรือของเจิ้งเหอเนี่ยถึง สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อย ลำอาจจะเข้ามาในในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไม่หมดแต่ถ้ามาก็คงจะจอดตั้งแต่เนี้ยเรื่อยไปจนกระทั่งถึงวัดพนัญเชิงคิดว่าอย่างนั้นนะถ้าถ้ามาจริง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการ Spirit of Asia เราก็ได้ไปเห็นหลวงพ่อโต พระพุทธไตรรัตนนายก พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอยุธยากันมาแล้วนะคะ น้องๆ คะ ในสำนวนไทยก็มีสำนวนที่มีคำว่าพระ วันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปรู้จักสำนวนปิดทองหลังพระค่ะ สำนวนปิดทองหลังพระมีความหมายว่าทำความดีโดยไม่เป็นที่รับรู้ของใคร หรือการกระทำที่ไม่ได้หวังเกียรติยศชื่อเสียงหรือหน้าตาทางสังคมค่ะ สำนวนนี้มีที่มาจากการเปรียบเปรยถึงการปิดทองพระพุทธรูปนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะมองแต่ทางด้านหน้าของพระพุทธรูป แต่การปิดทององค์พระทั่วทั้งองค์ ก็จะทำให้องค์พระนั้นมีความสวยงามนั่นเองค่ะ น้องๆ คะ เราก็ได้ไปรู้จักสำนวนปิดทองหลังพระกันมาแล้วนะคะ และในช่วงฝึกทำข้อสอบ โอเน็ต วิชาภาษาไทย วันนี้เป็นข้อสอบเรื่องสำนวนค่ะ เราจะไปดูข้อสอบ โอเน็ต วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยกันเลยค่ะ จงอ่านบทสนทนาต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม เด็กหญิงน้ำหวานกล่าวว่า อารีเพื่อนของเรานี่ ตั้งแต่ออกไปอยู่โรงเรียนใหม่ ก็ไม่ส่งข่าวอะไรให้พวกเรารู้บ้างเลย เด็กหญิงน้ำเย็นกล่าวว่า นั่นสิ จุดๆๆไปเลย ฉันก็ไม่ได้ข่าวเหมือนกัน สำนวนใดเหมาะสมจะเติมในช่องว่าง หนึ่ง หาทำยายาก สอง หาตัวจับยาก สาม หายเข้ากลีบเมฆ สี่ หายวับไปกับตา น้องๆ คะ เติมสำนวนใดดีคะ เรามาดูความหมายของแต่ละสำนวนด้วยกันเลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง หาทำยายาก มีความหมายว่าหาได้ยากเพราะไม่ค่อยมี ทำนองเดียวกับสมุนไพรบางอย่าง ในที่บางแห่งหาได้ยากมากค่ะ ตัวเลือกที่สอง หาตัวจับยาก มีความหมายว่าเก่งมาก หาคนเทียบเท่าได้ยาก ตัวเลือกที่สาม มีความหมายว่าหายลับไปไม่ได้พบกันอีก และตัวเลือกที่สี่ หายวับไปกับตา มีความหมายว่าหายไปอย่างฉับไวต่อหน้าต่อตา ดังนั้นสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบกับเพื่อนที่หายไป ไม่ได้ข่าวคราวของเขาเลย ก็คือสำนวนหายเข้ากลีบเมฆ เฉลยคำตอบตัวเลือกที่สามค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ เราก็ได้ไปลองฝึกทำข้อสอบ โอเน็ต วิชาภาษาไทยกันมาแล้วนะคะ และตอนนี้ครูปูก็อยากจะพาน้องๆ ไปดูไหมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แต่ไม่ใช่โรตีสายไหมของกินของฝากขึ้นชื่อนะคะ ครูปูจะพาน้องๆ ไปดูผ้าไหมลายโบราณอยุธยาค่ะ เราจะไปดูด้วยกันในรายการทุกทิศทั่วไทยค่ะ
นี่คือวิธีการทอผ้าไหมที่อาจารย์คเนศนพณัฐเมธินีประธานกลุ่มทอผ้ายกอยุธยาอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้สืบทอดวิชาการทอผ้ายกมาจากบรรพบุรุษซึ่งเป็นตระกูลที่มีความเชี่ยวชาญด้านการทอผ้าไหมตั้งแต่ครั้งอพยพจากปัตตานีมาติดต่อค้าขายที่กรุงศรีอยุธยาและประกอบอาชีพทอผ้าไหมมาโดยตลอด
แก่ท่านก็ จะสืบสานภูมิปัญญาเนี่ยต่อมาเรื่อยๆจนถึงปีสามเจ็ดท่านก็บอกว่าในเมื่อลูกหลานฝ่ายผู้หญิงไม่รับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ทางครอบครัวก็จะไม่ถูกปิดบังละ เราจะเปิดกว้างให้กับบุคคลภายนอกแล้ว ที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นั่นแหละฮะเป็นจุดประกายเริ่มต้นของการจัดตั้งกลุ่มทอผ้ายกอยุธยาเมื่อประมาณปีพศสองห้าสามเจ็ด นะครับ แก่นำผ้าที่เรามีอยู่เนี่ยนะฮะ ไปจำหน่าย ให้กับลูกค้าของตระกูลเราเนี่ยแหละครับคือแบ่งกันไปประมาณยี่สิบกว่าผืนตอนนั้นขายได้ประมาณสัก สองล้านต้นๆนะฮะท่านก็ไม่ได้คิดราคาลูกค้า ที่เป็นลูกค้าท่านแพงเพียงแต่เพียงแต่ว่าต้องการนำรายได้ส่วนนี้ ที่ไม่ต้องเอาเงินจากกองกลางของครอบครัว นำมาใช้เพื่อการจัดตั้งกลุ่ม นะฮะเพราะการจัดตั้งกลุ่มทอผ้าเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าชาวบ้านไม่มีทุนทรัพย์ สมัยก่อนไม่มีสินค้าโอท็อป นะครับไม่มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาสนับสนุนในเรื่องกลุ่มอาชีพนะครับเราต้องนำรายได้จากการจำหน่ายผ้าของเราเนี่ยเป็นทุน ในการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ ในทุกๆอย่าง
เอกลักษณ์ของการทอผ้าที่นี่คือจะใช้ไหมที่เลี้ยงของตระกูลสืบต่อกันมาและจะเน้นลวดลายที่เกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่มาจากโบราณสถานหรือสถาปัตยกรรมต่างๆโดยเฉพาะการทอผ้ายกดอกที่โดดเด่นคือการทอให้เกิดลวดลายนูนที่ผ้าขึ้นมาอย่างชัดเจนซึ่งลายที่เห็นก็เป็นลายกรุยเชิงสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งเคยได้รับรางวัลอาเซียนอวอร์ดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปัจจุบันผ้าผืนนี้จึงมีมูลค่าสูงถึง สิบแปด ล้านบาทเลยล่ะค่ะ
จริงๆแล้วคุณลักษณะของผ้าคือจุดเด่นก็คือ ลายผ้า นะครับแล้วก็เทคนิคการย้อมสีนะครับเพราะว่า สีที่ออกสีเขียวมรกตลักษณะอย่างนี้นะครับกับเชิงผ้าที่ออกสีฟ้าครามเนี่ย ถือว่าเป็นเป็นสีปราบเซียนนะครับในยุคคอลเลกชันของปีห้าหนึ่ง นะครับแต่ในขณะเดียวกันวิธีการถักทอ นะครับกับลวดลายผ้าเนี่ยแสดงความเป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยด้วย นะครับแสดงถึงภูมิปัญญา ในฝีมือ และขั้นตอนในการทอผ้านั้นด้วย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการทุกทิศทั่วไทย เราก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการทอผ้าไหมลายโบราณอยุธยากันมาแล้วนะคะ และตอนนี้ครูปูก็อยากจะชวนน้องๆ มาฝึกเขียนและใช้คำไทยให้ถูกต้องในข้อความนี้ค่ะ ผ้าไหมอยุธยามีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ อีกครั้งนะคะ ผ้าไหมอยุธยามีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ น้องๆ คะ เขียนสะกดอย่างไรคะ คำแรก ผ้าไหม ไหม เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ สระไอไม้มาลาย หอหีบ มอม้าค่ะ คำที่สอง ลวดลาย ลาย เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ ลอลิง วอแหวน ดอเด็ก ลอลิง สระอา ยอยักษ์ค่ะ และคำที่สาม เอกลักษณ์ ลักษณ์ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ ลอลิง ไม้หันอากาศ กอไก่ สอฤษี นอเนนการันค่ะ น้องๆ คะ เขียนสะกดกันถูกต้องไหมคะ เมื่อเรารู้วิธีการเขียนสะกดที่ถูกต้องแล้ว เรามาดูความหมายของแต่ละคำด้วยกันเลยค่ะ คำแรกคำว่าผ้าไหม มีความหมายว่าเครื่องนุ่งห่มที่ทอด้วยไหม คำที่สองคำว่าลวดลาย มีความหมายว่าลายต่างๆที่เขียนขึ้นหรือแกะสลักค่ะ และคำที่สามคำว่าเอกลักษณ์ มีความหมายว่าลักษณะที่มีเหมือนกันหรือมีร่วมกันค่ะ น้องๆ คะ เมื่อเรารู้ความหมายแล้ว อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ น้องๆ คะ วันนี้เราก็ได้ไปเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือ หรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ มาเรียนรู้และเก่งภาษาไทยไปด้วยกันในรายการภาษาไทยไม่จำกัด พบกับครูปูได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ